ปาดพี่น้อง ผู้ใดมาเนาะนี่ ปาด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 ผู้ใดมาผู้ใดมา ปาดเป็นทรงแปลกๆ เป็นทรงแปลกๆสีหน้าสีตาปิดหน้าปิด โอ้ย ผู้ใดอ่ะ เอาบ่ สวัสดีครับ เป็นใครมาจากไหนครับนี่
สวัสดีค่ะมาซื้อกาแฟค่ะ
มาซื้อกาแฟโอ้ย คนซื้อกาแฟบ่มีดอกเอ้ยคนชงบ่มีดอกคนชงบ่อยู่
ชงเอาเองเหรอค่ะ
บ่เปิดหน้าเปิดตากันนะ ใส่
ว่านักเรียนป่าชู
แม่นอยู่บ่จำบ่ได้เด้
จักแล้ว
เราปิดหน้าโอ้ยแม่นอยู่ตัวนี่
เอานักเรียนป่าชู
นักเรียนกมลทิพย์
ท่านได้เห็นสวัสดีค่ะคุณ
ขอโทษเอาหันมาทางนี้ด้วย โอ้ยเดี๋ยวหันมาเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนีหันมาดูตรงนี้ก่อน
คุณกมลทิพย์เป็นบ่ค่ะ
แม่น
จ้าจ้าจ้า
ยิ้มแน่
กมลทิพย์
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
ยิ้มสวยยิ้มสวยยิ้มหวาน
โอ้ สุดยอดสุดยอดเลย เอา มาถึงแล้วก็กี่แก้วดี หนึ่งสองสามสามแก้ว เจ้าของแก้วหนึ่งสี่แก้วพอดีเลย
ชงเองใช่ไหมคะ
แม่นคนชงบ่อยู่เนาะเขาเฮ็ดส้มงัวมื้อนี้
ต้องให้ตาดิดน้ำ
แม่นสี่แก้ว
สูตรใดเนาะบัดเนี่ย
ฮะเอาสูตรเจ้าหั่นล่ะสูตรที่ว่าอัน สูตรที่ว่าอันรถเขาแวะ
ได้ค่ะอัน
จ้าจ้าเอาแต่งก่อนจ้าแกงก่อน
มัน ลมพัด
จ้าสาวสวยจ้า
โอ้จังใดก็งามดอก
ทิพย์จ้า
เดี๋ยวสิลงคลิปส่งคลิปไปไต้หวันดอก
จ้า
ขอบคุณมากค่ะ
พุ่นน่ะ
จ้า น้องกมล
เอาคนนี้ก็งามเดี๋ยวคนนี้ผู้ใดคนนี้หันมาโอ้ย ไปไปเร็วไป
สวยไหม
โอ้โห
อันนี้น้องเตยยังไม่เก็บเลย
เอาช่องช่องช่อง
เอาน้ำเพื่อนนั่นนะคะจ้าโอ้มันร่วนมันร่วนมันร่วนอันนั้นทั้งใต้โอ้ยเอ้ยลืมเบิ่งเลยขาจัน นั่นสมเนี่ยมันบ่ตรงเตี่ย อ๋อมันบ่ตรงสิเนาะไอ้จ้าจ้าใส่ไหมใส่ไหม เดี๋ยวด้วยกับมันจะนั่งสู่สนทนากับ
แม่ค้าคนใหม่เอา
ส่งอย่างเนาะบ้าน
เอาหยังเจ้า
เอาอย่างเลยที่ส่งเมนูหนูได้ปะเนี่ย
เตี้ย
กาแฟบ่หรือหยัง
เอาอันแดงมะนาวโซดาน้ำผึ้ง
เจี้ยมีน้ำผึ้งพ่อ
มีจ้าน้ำผึ้งกับมี
แดงเหรอ
แดงมะนาวโซดา
อร่อยไหม
ค่ะอร่อยสิคะ
เออเอาข่อยน้ำ
นี่นี่นี่
ข่อยน้ำข่อยแก้วนึง
มีอยู่
น้ำผึ้งเหรอคะ
น้ำผึ้งก็อยู่นี่จ้าอยู่น้ำกัน อยู่ทางนี้
กระเทินเราเจ้าคือไปส่งเอง <laughs> ของโอ้ยหูจักเบิดบ่ของอยู่ใส่หูเบิด <laughs> น้ำผึ้งอยู่นี่จ้าว่าท่านว่าน้ำผึ้งอยู่นี่จ้า
น้ำแดงก็อยู่นี่จ้า
น้ำเปล่าเปลี่ยนค่ะที่
ทั้งวันเลยนะวันนี้นะ
เอ้ยทั้งวันแซวกันทั้งวันแล้วถ่ายกันเอง เอาลงหลบลงแน่จังซี่ตัวนี่เอ้ยเห็นหน้าเนี่ยตัว
ก็นี่นะค่าหน้าเนี่ย
บ่เจ้าเห็นหน้าข่อยแต่ข่อยบ่เห็นหน้าเจ้านี่กล้องของข่อยเนี่ยบ่เห็นหน้ามันบังต้องเอาลงตัวนี่อาจารย์ที่สอนให้เอาจังซี่นี่
จังซี่ติค่ะ
เนี่ยอยู่กับพ่อจังซี่
อ๋อ
แม่น
จังซี่ติค่ะ
แม่น
โอ้ขอบคุณอาจารย์ค่ะขอบคุณท่านผอนะคะ
นะครับ
สอนหนูด้วยนะคะ
อะไรนะ
สอนหนูด้วย
หนูเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
ต้องทำ
ศิษย์เอก
ใช่ไหมป๋า
ใช่
ต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
อยู่ประมาณนี้
เปิดไมค์
เพราะว่า
เปิดไมค์
เปิดไมค์ได้เลยค่ะ เปิดเลยค่ะ
แต่นี่ก็เวลานั้นก็แหงนขึ้นแหงนขึ้นหน่อยเพราะว่าผมสูงไงแต่ของผมไว้ประมาณนี้ได้นี่เห็นพอดี
แสดงว่าหนูเตี้ย
โอ้ <laughs> นักกีฬา
<laughs>
โอ้ยลองสูตรลองสูตรแม่ค้าคนนี้เนาะ
จ้ะ
สิแซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บนัวบ่มาเนาะป๋าเนาะ
แซ่บนะแซ่บอยู่แต่สินัวบ่น่ะ
โอ้เป็นให้ค่ะ
หืม
เรื่องนัวบ่ต้องห่วงแม่นบ่ค่ะคุณกมลทิพย์
แม่นค่ะ
โอ้ยยายหนูก็สิได้ชิม
เรื่องนัวบ่ต้องห่วงเป็นให้ว่าซั่นว่า
นัวคักว่าซั่นมื้อเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยากนัวมาที่เด้อ
โซดา
ร้านกาแฟน้องเตยเด้อจ้าเด้อ
อันนี้ก็สิบ่นั่นจักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่า
เป็นหยัง
บ่แม่นร้านเจ้าของ
บ่เป็นหยังดอก
ก็บ่เห็นเด้อบัดเนี่ย
ที่เปิดอยู่ข้างล่างน่าจะ
นั่นหูเบิด
นั่นน่ะ
โอ้ย
สวยมาก
ไหมตะกร้าตะกร้าไหมเอาไปใส่
ยายนุ้ยเอาปากกัดดิเปิด
จังได๋เนาะบัดเนี่ย
เอาขวดเปิดขวดรถบ่ได้ติค่ะ
เปิดบ่เป็นค่ะเปิดเป็นแต่เบียร์ไหมพอค่ะ
คุณกมลทิพย์ต้องถามแม่ค้าสิคะมาถาม
มะนาวใช่ไหมคะ
เออไม่ต้องมะนาวก็ได้เอาโซดาน้ำ
แล้วแต่สิเฮ็ด
มะนาวหยังค่อยสิแซ่บเหรอ
เออน้ำก็อยู่ในถังน้ำแข็งค่ะแม่นมะนาวแซ่บล่ะ
มะนาวนี่ติค่ะ
ใช่ค่ะนั่นแหละน้ำมะนาวเขาอับเขาคั่นน้ำบักนาวสดใส่ขวดไว้จ้ะ
อ๋อ
บักนาวออกจากสวนนี่แหละจ้ะ
จังซี่เด้อค่ะแต่ละหม่องบ่สูตรบ่คือกันน่ะ
จ้ะ จ้าแม่น
หนูก็
ฟ้าวเฮ็ดอัน
บ่ค่ะ
บ่ฟ้าวเฮ็ดอันน้ำอันนี้ก่อนแล้วเราจะปั๊บไปพาไปขุดกระปู
น้ำผึ้งด้วยนะคะ
น้ำผึ้งอยู่ไหนคะน้ำผึ้งเท่าไหร่คะ
พุ่นนะโอ้ย
หนูไม่เคยใส่น้ำผึ้งเลย
สองช้อนก็ได้ค่ะ
ช้อนเดียวก็พอแล้วค่ะมันสิหวานโพด
โอ้
ต้องเสียแม่ค่าเด้อค่ะ
ยังไงมากหวานจ้าจัดไปเลยค่ะกินได้เบิดยังไงหัวล้านกินได้เบิดพี่น้อง
เออถ้าได้มาช่องทุกมือซอยแบบนี้เขาก็ พอสิได้พักแน่เนาะ
จ้ะ
เตยก็โอ้ ทั้งส้มงัวส้มหมู โอ้ย มื้อนี้ออเดอร์กับปังเลย
แต่มื้อเช้านี่เด้ป่า
แม่น บ่ทันเซาอยู่ บ่เซา
ตั้งแต่อันยายหนุ่ยหัวล้านออกมาพ่อ
เนาะ
ออกมาบ่ทัน
ออเดอร์วันนี้ไม่ตัดยอดแล้ว ค่อยไปเอาพรุ่งนี้ วันนี้เต็มแล้วเพิ่นว่า บ่ไหวแล้วครับ
ของสั่งมื้อนี้ได้มื้ออื่น
ได้มื้ออื่น
จ้า ของสั่งมื้ออื่นได้มื้อฮือไปจังซี่แม่
แม่น ขนาดยายนุ้ยต้องไปนวดให้น่ะ ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
คุณเตยไปใส่ค่ะเนี่ย
ไปส่ง
ไปส่งส้ม
ไปส่งสินค้า
ไปส่งส้มเนี่ยส้มหมูอยู่จ้า
เก้าคนบ่
จ้า เก้าบ้าน
เก้าหลังแหละ
ประมาณ 2-3 พันนี่แหละ
โอ้ ออเดอร์วันนี้ก็มาเยอะนะ
จ้า วันนี้ก็เยอะ
อยู่กับผมก็ยังมีอยู่ สี่แพ็ค
อันแม่ค้าก็เป็นตาอันเทง่ายๆเนาะ อันบัดเฮาไปเอาไปตายอัน เป็นตาปิดง่ายๆ แต่ยายหนุ่ยไปเฮ็ดปิดบ่ได้จักเทื่อ
เดี๋ยวเราให้ฟังค่ะ
จ้า
เอา เราขายได้เยอะไหมที่นู่นน่ะ
มื้อนี้ประมาณ 60 กว่าแก้วนี่แหละค่ะ
เอาของยายนุ้ยก่อนก็ได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าที่แซ่บเลย
เอาแล้วป๋าหลีดเอาอะไร ของผมก็เหมือนกัน
ปาหลีดเอากาแฟ
เป็นจังไดคะ
แซ่บค่ะ แซ่บ
แซ่บไว้ก่อนโลด
แซ่บปะ
หนูอยากให้ชิม
โอ้ ฝีมือได้การอยู่ด้วย
หนูอยากให้ชิมกาแฟโบราณสูตรกาแฟทิพย์
เออ ก็นั่นแหละ กาแฟโบราณ
เอา โอเค ถ้างั้นแก้วนี้เป็นกาแฟโบราณ
กาแฟโบราณสองแก้วเลย ตาหลีด กาแฟด้วย
โบราณ อันนั้นอยู่ใส่นอกค่ะ
อะไร
เอาไฟนี่อย่างนั้นเนี่ย
ยังก็
มันต้องมี เดี๋ยว
ถุงกาแฟเรามีอยู่ตัว
โอ้ เห็นแล้วค่ะ อันนี้ด้วยเนาะ
อันแม่ค้า อันคนใหม่นี่ด้วยจ้ะ แม่ค้าส่งน้ำคนใหม่ มาส่งแทนน้องเตยแป๊บหนึ่ง ช่องกมลทิพย์จ้า กมลทิพย์ชาแนลค่ะ
ค่ะ
ฝากเราเนี่ยด้วยค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ยายหนุ่ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีจ้า โอเค
ของ ผอ. เอาเปรี้ยวๆ รสค่ะ
แม่น แม่ค้าคนใหม่ครับ พี่น้องครับ ของ ผอ. นี่เพิ่นบอกว่าให้เปรี้ยวๆ รสว่าซั่นว่า
เปรี้ยว
จานดีดพร้อมนะ
แล้วอันนี้ค่ะของใครอ่ะ
ของผม
อันนี้บอกจะเอากาแฟไง
ก็จะเอาอยู่ เพิ่นหาอุปกรณ์ไม่
หาอุปกรณ์บ่นะ
ไม่เจอ
อุปกรณ์ไม่เจอ
ไม่เหมือนของเพิ่นเด้ เพราะว่าคุณเตยไม่อยู่
ใช่ ของใครของมันเนาะ
ถ้าคุณเตยอยู่มันก็จะมีอุปกรณ์นั่นนี่
เดี๋ยวสิมาส่งดูๆ ก็สิรู้ดอกค่ะว่า
แม่น ไม่ จริงๆ ถ้าคุณเตยอยู่ด้วยน่ะ เขาก็บอกอยู่ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
แม่นอยู่
แต่ไม่อยู่แล้ว
ยายหนุ่ยก็ยังปึกอยู่
ยายนุ้ยก็จะรู้อะไร ก็ขึ้นภูแต่หาผักหวานหาเห็ดนู่น
ตัดไป
โอเค ขอบคุณครับ อ้าว พี่น้องครับ คลิปนี้แม่ค้าคนใหม่ ลองชงดู รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปซิมไปกินกันครับพี่น้องครับ